สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อยู่กับครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ สัปดาห์นี้ก็จะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในเรื่องการเขียนโปรแกรมภาษาด้วย Scratch นะคะ วันนี้ ครูจะบอกขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะคะ วิธีแรกจะเป็น แบบออฟไลน์ในการโหลดโปรแกรมติดตั้งโปรแกรม ซึ่งคุณครูไม่นำเสนอวิธีนี้นะคะ คุณครูจะนำเสนอวิธีที่สองคือแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งครูได้รวมลิงก์นั้นไว้ที่เว็บไซต์ของครูแล้วนะคะ ซึ่ง ครูจะส่งลิงก์เว็บไซต์ของครูเนี่ยไปยังครูประจำชั้น แล้วครูประจำชั้นก็จะส่งต่อนักเรียนเองนะคะ พอเข้าไปหน้านี้เสร็จปุ๊บนะคะ นักเรียนก็ไปที่คำว่าหน้าแรกนะคะ หน้าแรกนะคะ ก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาแล้วมาดู การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยภาษา Scratch อันนี้ครูได้รวมลิงก์ไว้ตรงนี้แล้ว ให้เรียนคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ คลิกเข้าไปได้เสร็จแล้วก็ด้านข้างของ Scratch นะคะ ก็จะมีคำว่าสร้าง ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า create นะคะ คลิกสร้างนะคะ หน้าตาของโปรแกรม Scratch เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าของใครในโทรศัพท์สามารถเข้าในโทรศัพท์ได้นะคะ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนก็สามารถที่จะเปลี่ยน เป็นภาษาไทยได้นะคะ คลิกเลือกภาษาไทยแค่นี้โปรแกรมต่างๆหน้าตาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แต่อันนี้คุณครูเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทีนี้คุณครูจะให้ดูคลิปวิดีโอในการนำเสนออ่าไม่ใช่ในการ แต่ละ แต่ละจุดแต่ละจุดของหน้าตาของโปรแกรม Scratch เนี่ยนะคะ มีชื่อเรียกอย่างไร แล้วก็ ในการทำงานของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง เวทีหรือ stage
ตรงนี้เวทีนะคะ
สอง ฉากหลังหรือ backdrop
ฉากหลัง
สาม ตัวละคร
ตรงนี้ตัวละคร
sprite
สไลด์
สี่
สี่
ข้อมูลตัวละคร
ข้อมูลตัวละคร
ห้า ปุ่มบอกคำสั่ง หก บอกคำสั่ง เจ็ด พื้นที่ทำงาน แปด แถบงาน
แถบงาน
เก้า รูปแบบเวที สิบ ปุ่มเริ่มโปรแกรม สิบเอ็ด ปุ่มหยุดโปรแกรม สิบสอง แถบเมนู
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ แต่ละพื้นที่ของโปรแกรมภาษา Scratch นะคะ มีชื่อเรียกต่างๆว่าอย่างไรนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ ห้าข้อนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบเก็บคะแนนนะคะ ในเรื่องนี้ที่เรียนไป ถ้าไม่เข้าใจดูหลายๆรอบนะคะ นักเรียน ส่วนวันนี้ ไว้แค่นี้ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าในเรื่องของโปรแกรม Scratch ต่อค่ะ สวัสดีค่ะ